เนี่ยมีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะผมเป็น เอ เค นะครับ กับสกาอัพเลเวลเจ็ดนะครับน้องๆฮะ และโคตรตึงไงทุกคน และมันตึงๆแบบนี้นะครับน้องๆฮะ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมพี่ก็อยู่กับร้าน ดี ดี Store Shop กันอีกแล้วนะครับน้องๆก็วันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่นะครับผมในนี้นะครับทุกคนแล้วก็พี่เอาโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดพร้อมๆกันนะทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะผมฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับโค้ดแรกนะผมก็จะเป็นโค้ดตรงนี้เลยนะครับน้องๆนะโค้ดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนก็น้องๆก็รีบเอาไปใส่นะครับทุกคนก่อนที่แบบเผื่อมันไปใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะทุกคนก็รีบๆเอาไปใส่นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกอีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับน้องๆฮะก็มาน้องๆได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็อยากเห็นคอมเมนต์ทุกคนเนาะมาโอเคนะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนเรียบร้อยนะครับผมก็ตามนี้นะครับทุกคนก็นี่ครับมาดูตรงนี้เฮ้ยมันขึ้นมาจริงๆไว้ทุกคนมันขึ้นมาจริงๆนะทุกคนแล้วก็มาเดี๋ยวมาดูนะผมตรงนี้นะทุกคนก็จะมีเกมนะผมให้เล่นหลายเกมเลยนะผมไม่ได้เป็นเกมปริศนานะทุกคนหรือไม่จะเป็นเกมรวมรอยสักนะครับทุกคนแล้วก็จะมีพวกเกมเครดิตนะครับทุกคนแล้วก็จะมีพวกสายนักคงสายนักแข่งอะไรเงี้ยไอลงไอไล่ชุดนอนนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยวพี่จะมาจัดเป็นสายไฮไลท์แล้วกันนะทุกคนนี่ฮะสายไฮไลท์นะครับน้องๆฮะก็มาดูกันว่ามันจะตึงหรือเปล่าทุกคน โอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ ตึงๆเลยฮะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะทุกคนปรับไปดูพร้อมกันนะครับผม โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมนี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็นี่ครับทุกคนก็จะเป็น ไอ ดี นี้เลยครับทุกคนก็นะครับผมก็จะมีนะครับผมหัวอ่าหมวกเป็นหมวกของไอ้นี่นะทุกคนหมวกของวันพีซลูฟี่นะครับน้องฮะก็จะมีหน้ากากไฟนะครับทุกคนแล้วก็จะมีนะครับผมเสื้อนักแข่งนะครับผมกางเกงปีกนกสีฟ้านะครับผมแล้วก็มีหมัดไซตามะด้วยนะครับทุกคนนี่ฮะมีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะผมเป็น เอ เค นะครับ กับสกาอัพเลเวลเจ็ดนะครับน้องๆฮะแล้วโคตรตึงไงทุกคนแล้วมันตึงๆแบบนี้นะครับน้องๆฮะมีท่าตบมือทุกคนอย่างปั่นนะทุกคนมีท่าหัวเราะด้วย นะครับมีท่าซอมบี้ด้วยนะครับน้องฮะนี่ ที่ไอโอเคเขาชอบเต้นแล้วก็ยิงนะครับทุกคนนี่มีท่าโค้งคำนับนะครับนี่ประมาณนี้ครับทุกคนก็ก็มันน่าเล่นมากเลยนะผมสำหรับไอดีนะคือเท่มากอะทุกคนดูดิจึ๊บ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 นี่ เอ เค อัพเลเวลเจ็ดนะครับสกาอัพเลเวลเจ็ดนะครับน้องๆคิดว่าเป็นไงคิดว่าเป็นไงทุกคนคิดว่าตึงไหมทุกคนเออนะครับผมคอมเมนต์ด้วยนะว่าตึงหรือไม่ตึงนะทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกดกดใจไว้ด้วยจะแจ้งใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนแล้วก็ใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ก็นะครับผมให้กดคำว่าล่าสุดได้ทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนที่ขอตัวไปแอคก่อนละกันนะทุกคนเจอกันครับผม